วันนี้เสนอตอนแรงเสียดทานเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับพี่กระต่ายอีกเช่นเคยค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสังเกตได้ในชีวิตประจำวัน และน่ารู้ว่า ปรากฏการณ์เหล่านั้นเกิดได้อย่างไร อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าพี่กระต่ายจะพาเด็กๆไปพบกับอะไร ไปกับพี่กระต่ายเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่จัน สวัสดีจ้าน้องโอ
สวัสดีจ้ะพี่กระต่าย
สวัสดีค่ะพี่กระต่าย
กำลังคุยอะไรกันอยู่หรอคะ
พอดีน้องโอนะคะ จะชวนจันไปซื้อน้ำส้มขวดนะสิ
อย่างนี้นี่เอง พอดีเลย วันนี้พี่กระต่ายมีน้ำส้มมาฝากด้วยนะคะ แต่มีข้อแม้นิดนึงนะ ถึงจะได้ดื่มน้ำส้มค่ะ
ข้อแม้อะไรเหรอคะ
ถ้าใครเปิดขวดนี้ได้ ให้เลย แต่ก่อนเปิดให้จุ่มมือในน้ำสบู่ก่อน และห้ามเช็ดออกนะจ๊ะ
สบม.สบายมากค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะพี่จันน้องโอ เปิดออกไหมคะ
ออกยากมากเลยค่ะ เล่นเราซะเหนื่อยเลย
ของจันก็ยังไม่ออกเหมือนกันค่ะ เล่นเอาสมดแรงเลย
แล้วเด็กๆที่ดูอยู่ มีใครเปิดขวดออกได้บ้างไหมคะ เปิดไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะคะ คราวนี้ลองล้างมือให้สะอาด เช็ดมือให้แห้ง แล้วลองเปิดใหม่อีกครั้งนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สำเร็จไหมเอ่ย
เย่เย่เปิดขวดออกแล้ว พูดถึงการเปิดขวดนี่ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนตอนที่เอามือไปจุ่มสบู่แล้วเปิดเลย
ใช่ใช่เปิดง่ายจริงๆด้วยค่ะ
ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วทำไมเมื่อมือสะอาดและแห้ง จึงเปิดขวดได้ง่าย รู้กันหรือเปล่าจ๊ะเด็กๆ
ก็ตอนแรกมีน้ำสบู่อยู่ทำให้ลื่นเปิดไม่ออก แต่พอเราล้างสบู่ออกแล้ว ก็เลยทำให้เปิดได้อย่างง่ายดายค่ะ
เด็กๆที่ดูอยู่มีเหตุผลอื่นกันบ้างไหมคะ ถ้ามีลองเก็บเอาไว้ในใจนะ แล้วถ้าจะหาคำตอบเรื่องนี้ เราต้องทำการทดลองหาคำตอบกันนะคะ เริ่มจากนำหนังสือมา2เล่ม จากนั้นให้เปิดหนังสือทีละหน้า ให้วางสลับกันจนหมดเล่มเลย เด็กๆลองทำตามไปด้วยนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะ เสร็จหรือยังจ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วพี่กระต่ายจะให้น้องโอและเด็กๆจับที่สันหนังสือ แล้วดึงหนังสือออกจากกัน ลองทำตามที่พี่กระต่ายบอกดูนะคะ เป็นยังไงคะ ดึงออกไหมเอ่ย
ไม่ออกเลยค่ะ ทำเอาน้องโอหมดแรงเลย
อ้าว ทำไมไม่ออกล่ะน้องโอ เด็กๆที่ดูอยู่พอจะรู้ไหมคะ ว่าทำไมน้องโอจึงดึงหนังสือออกจากกันไม่ได้ล่ะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ คิดว่าเป็นเพราะอะไร
น้องโอว่าที่ปกหนังสือวางสลับหน้ากันเนี่ยทำให้หนังสือยึดกันไว้อยู่ค่ะ
อย่างนี้นะ ที่เราดึงไม่ออก เพราะมีแรงต้านการเคลื่อนที่
น้องโอสงสัยค่ะว่าแรงต้านการเคลื่อนที่เป็นยังไงคะ
นั่นสิคะ จันก็ขอสงสัยด้วยคนค่ะ
งั้นเราไปลองทำกันดูเลยค่ะ อุปกรณ์ในการทดลอง ถุงทราย 500 กรัม 3 ถุง กระดาษทราย ตาชั่งสปริง กระเบื้อง
อุปกรณ์พร้อมแล้วจ้ะ
ขอบคุณนะคะพี่จัน พี่กระต่ายจะให้น้องโอหาคำตอบในการทดลองนะคะ เดี๋ยวน้องโอทำการทดลองแล้ว เด็กๆลองทำไปด้วย และอย่าลืมสังเกตผลที่เกิดขึ้นนะคะ ครั้งแรกให้ใช้ตาชั่งสปริง ดึงถุงทรายในแนวราบ จนเคลื่อนที่บนพื้นโต๊ะ สังเกตว่าใช้แรงไปเท่าไหร่ แล้วบันทึกผลว่าเป็นอย่างไร ต่อมาดึงถุงทรายให้เคลื่อนที่บนกระดาษทราย สังเกตแรงที่ดึงถุงทราย แล้วบันทึกผลว่าเป็นอย่างไร สุดท้ายดึงถุงทรายให้เร็ว เคลื่อนที่บนพื้นกระเบื้อง สังเกตและบันทึกผลว่าเป็นอย่างไร เวลาดึงถุงทราย ดึงให้ถุงทรายเริ่มเคลื่อนที่นะคะ เด็กๆต้องตั้งใจดูนะคะ จากการทดลองดึงถุงทรายบนกระดาษทราย บนพื้นโต๊ะ บนพื้นกระเบื้อง น้องโอว่ามีแรงที่ต้านการเคลื่อนที่หรือไม่คะ
ต้องมีอยู่แล้วค่ะ รู้สึกที่มือเลยแหละค่ะว่ามีแรงต้าน
เด็กๆที่ดูอยู่ล่ะคะ คิดเหมือนน้องโอไหมคะ แล้วในการดึงถุงทรายบนกระดาษทราย บนพื้นโต๊ะ บนพื้นกระเบื้อง เวลาดึงต้องออกแรงเท่ากันหรือไม่คะ
ไม่เท่ากันค่ะ
เด็กๆที่ดูอยู่ล่ะคะทำได้เหมือนน้องโอไหมคะ คิดว่าแรงต้านการเคลื่อนที่บนพื้นแต่ละแบบเท่ากันหรือไม่คะ
พื้นกระดาษทรายมีแรงต้านการเคลื่อนที่มากที่สุดค่ะ พื้นกระเบื้องมีแรงต้านการเคลื่อนที่น้อยที่สุดค่ะ
ในการทดลองนี้น้องโอสรุปได้อย่างไรบ้างคะ
ในการออกแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปบนพื้นจะมีแรงต้านการเคลื่อนที่ พื้นต่างชนิดกัน แรงต้านการเคลื่อนที่จะต่างกันค่ะ
เด็กๆ คะ ในการออกแรงเพื่อผลักหรือดึงวัตถุให้เคลื่อนที่ไปบนพื้นที่มีแรงต้านการเคลื่อนที่ ระหว่างพื้นกับวัตถุ เรียกแรงต้านการเคลื่อนที่นี้ว่าแรงเสียดทานค่ะ เราต้องออกแรงมากกว่าแรงเสียดทาน วัตถุจึงจะเคลื่อนที่ไปบนพื้นราบได้ค่ะ ลองคิดดูนะคะ ว่าตอนที่เราใช้มือจุ่มน้ำสบู่แล้วหมุนฝาขวดไม่ออก น่าจะเป็นเพราะอะไรคะ
ไม่มีแรงเสียดทานมั้งคะ
ค่ะ ถ้ามือลื่นมาก แรงเสียดทานจะน้อยลง จนเรียกว่าไม่มีแรงเสียดทาน แต่เมื่อหลังจากการที่เราล้างมือแล้ว เราเปิดขวดออกเพราะอะไรคะ
เพราะมือไม่ลื่นมีแรงเสียดทานระหว่างมือกับฝาขวดค่ะ
เด็กๆล่ะคะ มีใครตอบเหมือนน้องโอบ้างไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วที่เราดึงหนังสือไม่ออก น้องโอคิดว่าเพราะอะไรคะ
มีแรงเสียดทานระหว่างกระดาษค่ะ
เก่งมากค่ะ ขณะดึงหนังสือ กระดาษที่ซ้อนกันจะมีแรงเสียดทานระหว่างแผ่นกระดาษ เราเรียงสลับหน้ากระดาษตั้งหลายสิบหน้า แรงเสียดทานเลยมาก จนเราดึงไม่ออกเลยค่ะ บางครั้งเราไม่ต้องการแรงเสียดทาน เราจึงต้องหาทางลดแรงเสียดทาน เช่น การใช้น้ำมันหล่อลื่นที่บานพับ เฟืองของเครื่องจักรกล ใช้ในการออกแบบกระดานโต้คลื่น แต่ในหลายกรณี แรงเสียดทานก็มีประโยชน์ และต้องเพิ่มแรงเสียดทาน เช่น การทำถนนคอนกรีต เพิ่มแรงเสียดทานให้ล้อรถมากกว่าถนนลาดยาง การออกแบบพื้นรองเท้าผ้าใบ ให้ขรุขระ มีลวดลาย เพื่อไม่ให้ลื่นไถลเวลาวิ่งหรือเดิน ขณะเราเดินไปข้างหน้า เราต้องใช้แรงเสียดทานหรือไม่ ถ้าต้องใช้ แรงเสียดทานที่พื้นทำกับเท้าจะมีทิศทางไปทางไหน ฝากไปหาคำตอบมาให้พี่กระต่ายด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆเก่งมากทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัด และตอบคำถามที่พี่กระต่ายฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้พี่กระต่าย น้องโอ พี่จันคงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย